ปีอะไรลูกค้าเท่าไหร่พี่แม็ก ขายเหรอ สวัสดีครับ ยอดสวยดี รถชื่อพี่เลยเนาะซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง
ใช่ครับ ใช่
ครับผมขออนุญาตดูหน่อยนะพี่นะ
อ่าครับครับ เปิดให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่สบายสบายฝนตกเลยพี่ อากาศดีมากนะโคราชนั่นนะโอ้ห้องเครื่องเอามาช่วย งานใจเจ งานเลด
เมื่อวานมีคนโทรหาผมอ่ะเขาแล้วเขาถามถึงเรื่องพวกอะไรเดิมเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้ต้องใช้
ด้วยก็คือถ้าหลักๆอ่ะผมมี อยู่ทั้งหมดอ่ะแหละที่เป็นอะไรเดิม
ครบนะ
ใช่ก็หมายถึงที่เป็นชิ้นใหญ่เนาะ
เป็นกรองอากาศเป็นท่อ
แต่ว่าอย่างเช่นน็อตอะไรเงี้ยมันอาจจะ
ไม่มี
กระจาย
โอเคไม่เป็นไรแต่พวกท่อพวกอะไรมีกองเดิมมีนะ
ครับ มีพวกไอ้พวกอินเตอร์เดิมอะไรเงี้ยก็มี
ครบ กองเกิง
ท่อชุดท่อเดิมก็มี ครับหลักๆมีหมดเลยพวกท่อพวกกระบอกอะไรเงี้ย
หลักๆมี รถแต่รถนี่คือเดิมหมดเลยเพจเดิม
เดิมครับเดิม
ไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แกะจะมีแค่อันนี้มีเปลี่ยนมีทำ
โอเค กันชน
เปลี่ยนกันชนเฉยๆใช่ครับ
เปลี่ยนมา ทำสีใหม่
เป็นเคม
นี่
มา
เปลี่ยนชิ้นมาเลยนี่ใช่ไหมพี่
เปลี่ยนชิ้นครับ
นี่ไงเพราะว่าสีมันขึ้นตรงนี้เลย คือแบบผมยืนใกล้รถนี่รู้เลยพี่เปลี่ยนชิ้นไหนมานั่นไม่ผมล้อเล่นก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้น <laughs> พี่โตพี่ก็ไปเชื่อตี ฝนตกขนาดนี้ดูไม่ค่อยรู้หรอกว่าก็อาศัยว่าดูแบบ น็อตดูอะไรแล้วก็ถามพี่เอาก็
ครับ
ส่วนใหญ่ผมดู mark อย่างเดียวพี่ mark รถมันจะมีอาร์คไลน์ซ่อนอยู่ตามมุมอับต่างๆ
ครับ
โอ้ยคาซีสลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
ลูก3 เดือน
ขายไปเอาอะไร
ซื้อรถครอบครัวครับเพราะว่าแฝดไง
โอ้ยลูกแฝด
ใช่ก็เลยต้องขายเปลี่ยนรถ
ชายคู่หญิงคู่ ชายหญิงหรือว่า
หญิงคู่ครับ
โอ้ยน่ารักน่ารักอ่ะ ยินดีด้วยพี่
<laughs>
ได้ลูกแฝดอันนี้ทำเองเลยปะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องรถแล้วสนใจเรื่อง
ใช่ธรรมชาติ ธรรมชาติ
อันนี้คือทำเองเลยไม่เพราะเพื่อนผมอะมีลูกฟงลูกแฝดส่วนใหญ่ก็คือต้องไปเสียค่าทำ
อ๋อธรรมชาติครับ
อะไรนะพี่เอานี้พี่ทำเองเลย
ใช่
บอกสูตรได้ไหมอยากมีลูกแฝดมั้ง
ธรรมชาติเลยครับ
ถามจริง บอกสูตรได้ไหม
แฟนจริงๆแฟนผมมีลูกยากด้วยนะอยู่ก็ครับมา
มันมีเคล็ดลับไหมที่เขาได้
<laughs> ไม่มีหรอกพี่
ไม่มีเหรอ
ครับ
เป็นตามธรรมชาติตามอะไรมัน
ครับครับ
ผมกะว่าถ้าพี่มีสูตรนี่โอ้ย นะฮะ ตัวนี้เป็น
อันนี้ก็ฝาเดิมนะแต่ว่าไม่ได้ติดโลโก้เฉยๆฝาไม่เคยถอดแต่แค่ไม่ได้ติดโลโก้ครับ
หายไปอีซูดีแม็ก แล้วไม่เอา ZP เก็บไว้อ่ะ
อันนี้อยากติดเฉยๆแต่ฝั่งนี้ผมว่ามันรกก็เลยไม่ ได้
ตรงนี้มันจะมีคำว่า Isuzu D-Max นะฮะ
ใช่ใช่
โลโก้ emblem เขาหายไปเหลือ ZP พร้อมขายเลย
ภายในใช้คนเดียวอ่ะพี่
รถเป็นตัว Z ใช่ไหมพี่
ตัวแทรกครับ
ลูกค้าเห็นไหมพี่เขายอมรับพี่เขาบอกหมดนะน่ารักอะซื้อรถแต่เขาติด ZP แต่รถเป็นตัว Z
อ่าเป็นตัวแทรก
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตัว ZP บอมต้องเป็นไฟฟ้าพี่ บอมต้องเป็นไฟฟ้า
ตัวแทรกตัวแทรก
สังเกตผมจะไม่ถามไปแบบไปอะไรพี่ไปเซาซีพี่เขาก็ถามว่ารถเป็นตัว Z ใช่ไหมเพื่อให้เราแบบมั่นใจในตัวเราเหมือนกันแล้วก็ตัวกระจกนะมันจะมี แล้วก็ตัวนี้ฮะมันจะมีตัว option มันจะมีของมันอยู่ถ้า ZP จะมี นะครับ ราคา เอ่ยมาเลยอยากได้เท่าไหร่ เท่าไหร่
คือ
ไม่ตียังไม่เห็นไม่เลยขอดูมา
แต่ไม่ผมแจ้งไปแล้วแหละไม่
ไม่เท่าไหร่จ๊ะ
120,000ครับ
ขอดูเลขไมล์หน่อยนะตีลืมดูเลขไมล์
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับว่า
นี่ครับ
ขอดูเลขไมล์หน่อยขออนุญาตขอนั่งรถพี่นิดนะ
ได้ครับ
โอเค อยากได้เท่าไหร่ครับ เอ่ยไปได้เลยไม่เป็นไรสบายสบาย
ผมอยากได้600,000
ต้องบอกอันนี้ไปไม่ถึงแน่นอน
อ่าครับ
ปี22ตัว Z สีขาว
สองจด23
ต้องตี22เลยพี่เพราะว่าเวลาถึงจะจด 23จริงๆปัจจุบันสถาบันการเงินให้ตัวปีผลิตแล้วรถ
อ่า โอเค ครับ
22ย้ายแหนบไหมครับ ย้ายแหนบ
เนี่ย
ย้ายแหนบ ย้ายแหนบของเครื่องแต่ง ปี22ตัว Z รถไม่120,000ผมราคาผมไม่ข้ามเลข5พี่
ครับ
ไม่ข้ามเลข5
ประมาณเท่าไหร่พี่
ไม่ข้ามเลข5ผมขอของเดิม ของเดิมของเดิมขอของเดิมพี่ด้วย
อืม
47
อืม
พอรถย้ายแหนบ
ครับ
แต่ผมว่าพี่มีข้อมูลแล้วแหละว่ารถพวกนี้มันจะต้องทำเยอะเพื่อให้กลับมาจัดไฟแนนซ์ได้
อ่าครับ
เพราะผมเชื่อว่าพี่ต้องทราบจากอันนี้มาบ้างแล้วรถมันต้องกลับมาทำเยอะตรงที่ปัจจุบันรถที่ถ้ามีการแปลงห้องเครื่องแบบนี้แล้วมีการย้ายแหนบลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แน่นอนคนซื้อสดมันหายาก
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ถามว่าถ้าพี่อยากได้50 บาทเนี่ยตีต้องบอกเลยรถมันส่วนใหญ่ต้องไม่เกิน 40,000ไม่เกิน
อืม
40,000 แล้วก็เป็นเดิมมาเนี่ยถ้าเป็นเดิมไม่เกิน 40,000 เขาจะซื้อกันอยู่ประมาณ55ไม่ข้าม
ครับครับ
ไม่ข้ามผมต้องบอกความจริงให้ครบเลย
อ่าครับ
พอปีเหมือนพี่บอกกับชมแล้วมันปี22 23อยู่แล้วมันเป็นหน้ายักษ์คู่แล้ว
อ่าครับ
2ชั้นแล้วผมยำ 2ชั้น
ครับ
ผมยำ2ชั้นฉะนั้น ตัวเนี้ยพอเป็นห้องเครื่องมีของเดิมต้องมาไล่ทำแล้วก็มาย้ายแหนบมากลับทุกอย่างแล้วไม่120,000นั้นผม47ผมจบเลยพี่ค้างไฟแนนซ์ไม่ค้างแล้วเนี่ยรับเงิน470,000ได้เลย
อืม ครับผม
ผมพร้อมซื้ออยู่ที่พี่พร้อมปล่อยไหม
อืม
ตีพร้อมซื้อ
ครับ ประมาณ47
ใช่ผมก็โอนให้พี่เลย47ไม่หักอะไรพี่เลย รับเงินเต็ม
อืม
ผมไม่ได้ตีแฝนเหมือนหรือไม่ได้ตีเหมือนที่ตีไว้แล้วจะไปตีแพงนะแล้วแบบเรามาหักที่แบบหักค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยผมจะไม่เอา
ครับ
คือคุยแบบคือพี่ได้เงินพี่เต็มนี้เลย
อ่า
เขาเรียกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน อาจจะได้ซื้อได้ขายแต่มันไม่ประทับใจกัน
ครับ
นี่บอกตรงๆว่าพี่ครับพี่มีของเอาของเดิมให้ตีนะ47ตีจบให้เลย
ครับ
จ่ายเงินโอนเข้าบัญชีครบไม่มีหักอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ตัวเลขนั้นอ่ะมันไม่ถึงตีขายก็ไม่ถึงตีซื้อพี่มาตีก็ตั้งอยู่บุญตรงผมไม่ทำเสร็จผมจะตั้งอยู่ประมาณ50ไม่ข้าม50กลาง
อ่า ครับ
ไม่ข้าม50กลางแน่นอนแต่ผมต้องเปลี่ยนหมด ก็ล้อมันไม่เล่นกันแล้ว
อ่าฮะ
ก็เรียนพี่ตรงเวลาผมถ้าผมซื้อมาขายล้อโปรไดมันก็มันคนไม่เล่นแหละมันผมอาจจะต้องล้อไปผมอาจจะหาลายอื่นใส่
ครับ
ที่อันนี้ยางโยโกแต่ยางพี่ได้แต่ยางก็อันนี้หน่อย อยู่ที่ใจละ
ครับ อืม ไปตัดสินใจก่อนได้ไหม
ได้
ครับแล้วเดี๋ยวทักกลับทาง
ทักบอกน้องตองก็ได้
ครับ
ว่าสมมุติจะติดอะไร
ราคานี้อยู่ถึงเมื่อไหร่
ผมให้ราคานี้เลยไม่จำเป็นต้องบีบคั้นพี่
อ่า
ผมไม่เอาว่าขับรถออกจากร้านไปแล้วกลับมาไม่ได้ราคานี้
อ่าครับผม
พูดตรงๆแล้วสมมุติพี่บอกอยากขายจริงๆแล้วมีลูกแฝดด้วยแล้วพี่บอกช่วยผมอีกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ ครับ
พี่จำหน้าไว้ผมไว้นะหนึ่งผมทำให้ได้
ครับ
สองขับรถออกจากร้านผมไปเนี่ยแล้วบอกกลับมาเนี่ยโอ้พี่ออกไปแล้วราคาไม่ได้เท่าเดิม
อืม
ผมไม่มีนิสัยถามทุกคนที่เอารถมาขายผมได้
โอเค
ผมตีผมกล้ารับผิดชอบราคาผม
ครับ โอเคครับ
ผมกล้ารับผิดชอบผมกล้ารับผิดชอบสมมุติพี่บอกไปแล้วที่อื่นให้สูงกว่าผม ก็บอกลูกค้าหรือด่าลูกน้องผมเสมอว่า คนที่เขาขายของเขาก็อยากได้แพงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาก็อยากขาดทุนน้อยที่สุด
ครับ
ฉะนั้นถ้า fair play กันถ้าเราอยากได้เราก็ตีพี่เขาไปเลย
ครับ
แต่อย่างเนี้ยผมบอกพี่ที่ผมเอ่ยถึงบอกตีก็เอ่ยไปตรงๆว่าผมซื้อนะครับซื้อไหวไม่ข้ามเลข 5 ผมอย่างนี้เลยฉะนั้นใจผมอะเปิดไปเท่านี้พี่ต่อมาผมถ้าไม่เกินใจผมข้ามไม่ผมก็สู้ไป
อืมอืมโอเคโอเคเข้าใจครับเข้าใจ โอเค
ก็สู้กันคนละหมัดว่างั้น
ครับครับครับโอเค
แต่ไม่มีว่าขับรถกลับไปมาแล้วโอ้ยผมไม่ซื้อพี่แล้วราคาลงหนึ่งไม่มี
โอเค ครับครับ
ฉะนั้นไม่มีว่าถึงวันไหนไม่เป็นไรครับเอามาได้
โอเค ครับได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักกัน
ได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงผมติดต่อหา
ครับผม ได้ครับบอกน้องตองได้ครับ
ทางเพจ ได้
ยินดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เพราะนี่นะครับการซื้อรถ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแล้วได้รถทันทีไม่จำเป็นต้องรวบรัดตัดตอนเพื่อให้ได้ของภายในตอนนี้เวลาค่ำๆมืดๆแบบนี้ ทุกคนมีสิทธิ์คิดให้พี่เขาไปคิดก่อนได้ นะครับและที่สำคัญตอบเขาไปชัดๆเลยเขาถามว่าราคานี้ถึงวันที่เท่าไหร่ก็บอกไม่เป็นไรพี่ขับรถออกจากร้านผมไปเนี่ยพี่กลับมาพรุ่งนี้นะครับผมก็ยังซื้อราคานี้เพราะเราบอกแล้วว่าเราไหวนะครับเท่านี้ไม่ข้ามเท่าไหร่เราก็ยังรับได้นะครับเพราะผมจะเป็นคนที่บอกลูกน้องเสมอไม่ใช่ว่าเขาขับรถออกจากร้านไปแล้วกลับมาหาคุณคุณบอกอ๋อไปจากร้านผมแล้วผมลดราคาลงซื้อไม่ได้ราคาเดิมแล้ว เคยมีลูกน้องผมทำแบบนี้กับลูกค้าผมขอโทษด้วยนะครับแต่หลังจากนี้ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะที่นี่คือตี๋100เดียวคือเราอยากทำให้มันชัดเจนตรงที่ว่ารถนะครับถ้าคุณไหวคุณให้ราคาแล้วเขาออกไปกลับมาวันรุ่งนี้วันปรืนนี้เราซื้อได้ครับราคาเดิมแหละครับเพราะคนที่เขาขายของเขาก็อยากได้ราคาแพง ผมด่าลูกน้องเสมอรถคุณขายคุณอยากได้ราคาแพงไหม แล้วทำไมเขาผิดตรงไหนถ้าเขาจะไปหาราคาที่สูงกว่าคุณถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะ คุณก็ให้ราคาที่แพงไปเลยสิ ลองนึกดีๆ เพราะถ้าคุณอยากได้อ่ะ คุณยังเอาบันไดไปปีนหน้าต่างเลย คุณยังไม่กลัวลูกซองพ่อตาเลย